โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนวัดแหลมฉบัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ตั้งอยู่หมู่ สาม ตำบลทุ่งสุขา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี บริหารงานโดยนางสาวเพ็ญแข เสริมศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแหลมฉบัง วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนวัดแหลมฉบัง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมศักยภาพครูสู่มืออาชีพ บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ประสานภาคีเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยหกสิบเจ็ด คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คน สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา โรงเรียนวัดแหลมฉบัง ตั้งอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง และยังตั้งอยู่ริมทะเลชายหาดแหลมฉบัง ซึ่งหลังเลิกงานจะมีผู้คนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ใช้เวลาเลิกงานช่วงเย็นมาผ่อนคลายด้วยการซื้อเหล้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ มาฉลองผ่อนคลายตามริมชายหาดแหลมฉบัง เป็นประจำทุกวัน จึงทำให้มีตัวอย่างจากผู้ใหญ่ในการซื้อเหล้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มและสูบบุหรี่ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนเห็นเป็นประจำจนเคยชิน จากการออกสำรวจพื้นที่รอบโรงเรียนในระยะ ห้า กิโลเมตร ไม่พบสถานบันเทิง มีเพียงร้านที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เหล้า บุหรี่ จำนวน ยี่สิบ ร้าน ซึ่งจากการประเมินเป็นร้านที่อยู่ในมาตรการ การควบคุมการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เหล้า บุหรี่ ที่สามารถควบคุมการปิดเปิดการจำหน่ายได้ ดังนั้นโรงเรียนวัดแหลมฉบังจึงไม่จัดว่าเป็นพื้นที่สีแดงในเรื่องของยาเสพติด โรงเรียนวัดแหลมฉบังดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ หนึ่ง มาตรฐานด้านการป้องกัน โรงเรียนมีการประชุมชี้แจงคณะครู เพื่อรับทราบนโยบาย การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยแต่ละห้องเรียนดำเนินการคัดเลือกแกนนำห้องเรียน สี่ ฝ่าย แบ่งเป็นฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียนและฝ่ายกิจกรรม และให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาว มีหน้าที่จัดประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินงาน และมอบหมายความรับผิดชอบตามความเหมาะสมของบุคคล โดยมีครูที่ปรึกษาเป็นผู้ให้คำปรึกษาและชี้แนะ และคอยรายงานให้ครูที่ปรึกษาทราบเป็นระยะ โรงเรียนจัดทำประกาศห้องเรียนดีเด่นและมอบเกียรติบัตรการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวเป็นรายเดือน โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ซึ่งทุกห้องเรียนผลการประเมินผ่านในระดับดีเด่น โดยคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สถานศึกษามีการดำเนินการโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ มาตรการที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มาตรการที่ สี่ การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ ห้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ เจ็ด มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สอง มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ผ่านการเยี่ยมบ้านนักเรียนของครูประจำชั้น อีกทั้งยังมีการประเมิน เอส ดี คิว ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดยาเสพติดในระบบ มีการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ในการค้นหาและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด มีการดำเนินการรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาโดยรายงานเป็นภาคเรียน สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา โรงเรียนมีการกำหนดขั้นตอนในการบำบัดรักษาที่ชัดเจน มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อนักเรียนไปยังหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องโดยตรง อีกทั้งสร้างเครือข่าย โดยการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยโรงเรียนมุ่งเน้นดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และแนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มีพฤติกรรมที่ไม่เสี่ยงในเรื่องยาเสพติด จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งร่างกาย อารมณ์และสังคมให้แก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมต่างๆ เป็นการปรับสภาพจิตใจไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและกำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์อย่างชัดเจน มีบันทึกให้คำปรึกษารายงานผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ต่อผู้บริหารอยู่เสมอ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนันการทะเลาะวิวาท ดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทในสถานศึกษา มีการเปิดรับสมัครสมาชิกชมรมเสมารักษ์ โดยความสมัครใจ และดำเนินกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ ในแผนปฏิบัติการประจำปีมีโครงการ กิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการกำหนดมาตรการลงโทษสำหรับผู้กระทำความผิดและสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนที่มีพฤติกรรมดี มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว โรงเรียนมีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีขั้นตอนการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีบันทึกการใช้ห้องกิจกรรมเพื่อศึกษาหาความรู้ สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย และมีการดำเนินงานกิจกรรมร่วมกัน อาทิเช่น กิจกรรมการให้ความรู้เรื่องยาเสพติด ร่วมกับโรงพยาบาลแหลมฉบัง กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนเครือข่าย กิจกรรมครูแดต้านยาเสพติด และกิจกรรมร่วมกับชุมชนบ้านแหลมฉบัง มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม มีปฏิทินกำกับติดตามและประเมินผลอย่างชัดเจน มีบันทึกการกำกับติดตามประเมินผล พร้อมทั้งสรุปรายงานการดำเนินงาน การกำกับติดตามประเมินผลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขแก่ผู้บริหารสถานศึกษา